เอาล่ะมาทิ้งท้ายกันที่คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ อย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบจะพาไปที่โรงพยาบาลแห่งเดียวในประเทศไทย ไม่คิดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล แถมยังมีการมอบปัจจัยให้กับพระอาพาธที่เดินทางมารับการรักษาด้วย แน่นอนค่ะ เรากำลังพูดถึงโรงพยาบาลสงฆ์ที่รับรักษาพระสงฆ์อาพาธทั่วประเทศเลย แน่นอนโรงพยาบาลแห่งนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าจะเห็นภาพพุทธศาสนิกชนและประชาชนไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์เป็นจำนวนมากในทุกๆเทศกาลด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลลงพื้นที่ไปพร้อมกับผู้ใจบุญไปทำบุญกับพระที่อาพาธ มาร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลแห่งเดียวในเมืองไทยที่ไม่มีการเก็บค่ารักษาแถมถวายปัจจัยค่ารถสำหรับผู้ที่มารักษานั่นก็คือโรงพยาบาลสงฆ์ที่พระสงฆ์ชราหลายร้อยรูปและสามเณรที่อาพาธได้มารับการรักษาเป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลสงฆ์เหมือนเป็นแหล่งเติมบุญสำหรับพุทธศาสนิกชนที่อยากก่อร่างสร้างบุญร่วมกันถวายปัจจัยเพื่อในการรักษาพระและสามเณร จนวันนี้ผู้ใจบุญโดยพี่แหม่มคุณนันทวันชยาภาจิตประพันธ์ได้เป็นประธานบุญส่งมอบน้ำใจแก่โรงพยาบาลสงฆ์แห่งนี้
ขอบพระคุณนะครับบริษัท Nature Herb นะครับที่นำปัจจัยมาถวายให้กับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ โรงพยาบาลสงฆ์จะนำปัจจัยอันนี้นะครับไป ช่วยในการดูแลพระภิกษุสงฆ์ที่ป่วยอาพาธนะครับโรงพยาบาลสงฆ์เราเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางนะครับสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับ เป็นโรงพยาบาลที่ ดูแลพระภิกษุสงฆ์ เจ็บไข้ได้ป่วยทั่วประเทศนะครับที่จะมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสงฆ์เรานะครับ
ความประทับใจและความสุขที่เกิดขึ้นอย่างน้อยกว่าได้เห็นเหล่าหมู่มวลสงฆ์มีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมสืบทอดพระพุทธศาสนาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบไป
ค่ะปัจจุบันนี้พอมีสถานการณ์โควิดขึ้นมาก็เลยให้เราทำให้เราต้องออกมาสู่เบื้องหน้ามากขึ้นนะคะมันเป็นนโยบายของบริษัทอยู่แล้วที่เราจะนำพาองค์กรไปสู่สังคมนะคะเราต้องการให้พนักงานของเราองค์กรของเรานะคะแล้วก็ลูกค้าของเราได้เห็นว่าประชาชนของชาวไทยเนี่ยยังทุกข์ยากอีกมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือแบ่งปันเนี่ยการยิ่งให้จะยิ่งได้ยิ่งได้รับอย่างน้อยๆก็คือตรงกับโครงการของเราว่าสุขใจผู้ให้อิ่มใจผู้รับค่ะ
ต้องขออนุโมทนาบุญดังๆกับผู้ใจบุญที่ก่อร่างสร้างบุญในวันนี้ ทัศนะเรื่องความเจ็บป่วยที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ประการหนึ่งว่าร่างกายเป็นรังแห่งโรคการที่ร่างกายเป็นฐานหรือที่ตั้งแห่งโรคย่อมจะเจ็บป่วยอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มากก็น้อยเป็นธรรมดาการไม่มีโรคดังพุทธภาษิตว่าอโรคยาปรมาราภาแปลว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐและทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัดบริษัทธุรกิจเหล็กดี
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากทำบุญบริจาคช่วยเหลือพระอาพาธที่โรงพยาบาลสงฆ์นะคะทำได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลสงฆ์บริจาคเงินเข้าบัญชีธนาคารรวมถึงสแกนผ่านทางกรุงไทย Next ก็ได้ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ